สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันพุธที่ 9 ธันวาคมนะคะสำหรับราคาทองคำวันนี้ก็ค่อนข้างทรงตัวนะคะ เปิดตลาดที่ 1,074 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,074 ถึง 1,078 ราคาก็ทรงตัวยืนเหนือ 1,070 เหรียญได้นะคะ เนื่องจากตลาดหุ้นส่วนใหญ่ก็ปรับตัวลดลงนะคะ แต่ราคาทองคำก็ยังไม่สามารถปรับขึ้นได้มาก เนื่องจากกังวลในเรื่องเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในสัปดาห์หน้า ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจจีนที่ออกมาก็ยังอ่อนแอนะคะทำให้เห็นว่าอุปสงค์ของจีนจะชะลอตัว ส่วนตัวเลขที่ประกาศในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ มีทางด้านเยอรมนีนะคะ เปิดเผยยอดส่งออกและนำเข้าร่วงเกินคาดในเดือนตุลาคมนะคะ โดยส่งออกลดลง 1.2% นะคะ แล้วก็นำเข้าลดลง 3.4% ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะประกาศคืนนี้นะคะ ในช่วง 4 ทุ่มก็มีสต็อกสินค้าภาคค้าส่งเดือนตุลาคม แล้วก็ 4 ทุ่มครึ่งนะคะสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์ ส่วนภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็ดูว่ามีโอกาสที่จะปรับขึ้นได้นะคะ โดย MACD Histogram เป็นบวกนะคะ แล้วก็ RSI ก็เริ่มปรับตัวสูงขึ้นนะคะ โดยถ้าหากผ่านแนวต้าน 1,078 ได้ก็น่าจะไปต่อที่ 1,085 เหรียญนะคะ ส่วนแนวรับก็มีที่ 1,067 แล้วก็ 1,061 นะคะ เราก็ให้เทรดดิ้งในกรอบแนวรับแนวต้านสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ